คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี เป็นคณะที่จัดการเรียนการสอนในระดับอุดมศึกษา มีปรัชญาในการจัดการศึกษาเพื่อท้องถิ่น บำรุงศิลปวัฒนธรรม หนุนนำภูมิปัญญาสู่สังคม ก่อตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติวิทยาลัยครู เมื่อปีพุทธศักราช 2518 ภายใต้ชื่อ คณะวิชามนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ วิทยาลัยครูอุบลราชธานี เมื่อวิทยาลัยครูเปลี่ยนสถานะเป็นสถาบันราชภัฏในปีพุทธศักราช 2538 จึงเปลี่ยนชื่อเป็นคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ และคงใช้ชื่อนี้กระทั่งยกฐานะเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ในปีพุทธศักราช 2547 จนถึงปัจจุบัน ภายใต้การนำของคณะผู้บริหารที่มีวิสัยทัศน์และศักยภาพ เข้าถึง รับฟัง มุ่งมั่น ขับเคลื่อนคณะสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จแบบองค์รวม โดยเน้นการทำงานเป็นทีม และกระบวนการมีส่วนร่วมในการพัฒนา เปิดสอนระดับปริญญาตรีจำนวน 13 หลักสูตร ปริญญาโท 2 หลักสูตร และปริญญาเอก 1 หลักสูตร ดังนี้ ระดับปริญญาตรี หลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต จำนวน 8 สาขาวิชา ได้แก่ 1. สาขาวิชาการจัดการการท่องเที่ยวและการบริการ 2. สาขาวิชาการพัฒนาชุมชน 3. สาขาวิชาธุรกิจโรงแรมและที่พัก 4. สาขาวิชาภาษาจีน
我们中文系要努力继续进步，加油！
5. สาขาวิชาภาษาไทย 6. สาขาวิชาภาษาอังกฤษ 7. สาขาวิชาภาษาอังกฤษธุรกิจ 8. สาขาวิชาบรรณารักษศาสตร์และสารสนเทศศาสตร์ หลักสูตรศิลปกรรมศาสตร์บัณฑิต จำนวน 3 สาขาวิชา ได้แก่ 1. สาขาวิชาดนตรี 2. สาขาวิชาทัศนศิลป์ 3. สาขาวิชานาฏศิลป์และการละคร หลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิตจำนวน 2 สาขาวิชา ได้แก่ 1. สาขาวิชาการปกครองท้องถิ่น 2. สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ ระดับปริญญาโท 2 หลักสูตร ได้แก่ 1. หลักสูตรศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาสังคมศาสตร์เพื่อการพัฒนา 2. หลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการพัฒนาท้องถิ่น และระดับปริญญาเอก 1 หลักสูตร คือ หลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชายุทธศาสตร์การพัฒนาภูมิภาค คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มีวิสัยทัศน์ เป็นคณะแห่งความสุข ผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพ พัฒนานวัตกรรมสังคม เป็นผู้นำด้านการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม สร้างและพัฒนาเครือข่ายการพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืนภายใต้กรอบยุทธศาสตร์ที่สอดรับกับนโยบายของมหาวิทยาลัย 5 ประการ ดังนี้ 1. เป็นคณะแห่งความสุข พัฒนาองค์กรและชุมชนท้องถิ่นให้มีสุขภาวะที่ดีและมีความสุข ด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกที่ส่งเสริมกิจกรรมเพื่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อมอย่างสร้างสรรค์ให้แก่นักศึกษา บุคลากร และชุมชนท้องถิ่น 2. ผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพทางด้านวิชาการ ทักษะการปฏิบัติและมีคุณธรรม ศึกษาดี มีจิตอาสา ด้วยการจัดการเรียนการสอน โดยคณาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิมีประสบการณ์และความเชี่ยวชาญตามศาสตร์ ทุกหลักสูตรผ่านการรับรองจากสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษา ตลอดจนสิ่งสนับสนุนการศึกษา อาคารเรียน ห้องปฏิบัติการที่ทันสมัย ตอบโจทย์การพัฒนาทุนมนุษย์ในยุคดิจิทัลอย่างมีประสิทธิภาพ 3. พัฒนานวัตกรรมสังคมด้วยการวิจัยและการบริการด้านวิชาการ เน้นกระบวนการการมีส่วนร่วมของชุมชนท้องถิ่น เข้าใจ เข้าถึง และพัฒนานวัตกรรมเพื่อรับใช้สังคม พร้อมทั้งการพัฒนาศักยภาพนักวิจัย ส่งเสริมการเผยแพร่ผลงานวิจัย และวิชาการในเวทีระดับชาติและนานาชาติ 4. เป็นผู้นำด้านการส่งเสริม สืบสาน และทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม ด้วยการจัดการองค์ความรู้ สร้างสรรค์ และต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่น เผยแพร่ให้เป็นที่ประจักษ์ทั้งในระดับชาติและนานาชาติ ตลอดจนส่งเสริมการผลิตผลงานด้านศิลปวัฒนธรรมไทย ท้องถิ่น และวัฒนธรรมร่วมสมัย 5. สร้างและพัฒนาเครือข่ายบริหารจัดการอย่างมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในองค์กร ภายใต้หลักธรรมาภิบาลเพื่อเป็นกลไกในการสร้างองค์กรแห่งการพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืน รวมทั้งการพัฒนาเครือข่ายความร่วมมือด้านวิชาการและวิชาชีพ ทั้งในและต่างประเทศ อาทิ ประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน กลุ่มประเทศ CLMV และเครือข่ายด้านศาสนาและวัฒนธรรมไทยในภาคพื้นยุโรป กว่า 4 ทศวรรษที่ผ่านมา เราผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพสู่สังคมและประเทศชาติ มีศิษย์เก่าประสบความสำเร็จกระจายอยู่ทุกภาคส่วน เป็นเครื่องยืนยันแล้วว่า คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี คือคณะที่มีคุณภาพในมหาวิทยาลัยชั้นนำ และพร้อมที่จะขับเคลื่อนความสุขสู่ชุมชนท้องถิ่นอย่างยั่งยืน